ชีว่ากินตำสมแล้วก็มาต่อพี่น้องคกิดวาอีหยังสิว่างู้เฮาสิว่างู้เฮาบ่ได้แม่นเด้อพี่น้องเนี่ยอ้กินนี่ละลายซํำจางัวตายมาหาหมดกินวันนี้อันทิ่นพี่น้องเอ้ยตัวนี้ตัวแซ่บเห็นว่าสีดำๆเนี่โอ้ยโตตีนนี่บ่ให้เว้าเตียงใส่แล้วเขาอะไรเขาอะไรเขาอะไรมีคงฆ่าได้ไล่คลิปเหมือนกันครับเซฟ เชฟกินฟูเกาเกาอีกเชก็นาเกาบมมีบักไม้บ่เคยมีมือส่วงเขียวลึกพี่น้องเนี่ยจะขึ้นวังงูมาติดมาปีงมากมันสิหนักบาบางเลี้ยงเลี้ยงเนาะฮะ สิวาแม่ครูคริเปนม่นาพี่น้องกนพี่น้องาอยังอัเอาขักขว่าขักขักเนี่ยเปกราักันเลยงับเที่ยงเลยเกียวันเกียวเลยอ่ะอยังกรต่ายพี่น้องกตายกระต่ายน้ำกันกระต่ายกระต่ายน้ำกันเศร้าอโลี่ว่าพี่ว่าสิเาเป็นเนี่ยไ่ไปใช้ที่มาบ เดีซอยมากะเลงงับใหท่านกินยเป็นอีบนไวแล้วแหปุ๊บจะสั่งรถพ่มาลูกเงือกั่วปุ๊บซอยซอยมากะเลงงับองพี่น้อยซอยแบบ ช่วยไว้ร้ามันมเบันบเบิดนามันเจ้ากินโลคันเบิดหันม่ีหันหัวยังเป็นหัวอยู่เฮ้ยเขียบมูช่างันงงแล้วเขาไปกินน้ขี้เขียวจะฉีดวิตามินอย่างไรวะเลยยม่ยัมจได้ขี้ขวขวบขวดกินบ่ไยา้มูิมีสูกินใะบางในท่านตขีเขียว เอาหลวงและยังเนะเาะเอาหลวง่เนาะกินมยัง<ม>อ,อ,อะไรโปร <c oughs> ตีนอะไรโปรตีนลวเลยสมากรนะครับ่อนยจนป้าน่คนมันหลัง

โตเนี่ยม่เชิงงอไงมูก็เต็เอาทุกอย่างมาเลยพกกาหลับจ่าสอบระสามาเล่มูนู่นี้หนิเออเต็

ากามาสี่ักันขาแผ่นหามได้จุดเปื่อได้กินโบได้กัน้แหลใ้แลมาเฉยปีนเนี่ยเสียบเสียบพ่น้อกินหย่าได้ปีหนึ่งมีเธอเดียวเลยยู่คักนีอนคมเพือใช้อจะคมเลยเี มา้งมเาแสบนีจกส่งแสบส่งนัวกินส่งเสบส่งนัวกินกไนเอ้ามาวกซี ได้วะ่สนะกระเพาะมันเนาะให้พวกลาออกมาเน่มาซื้อนี่บอเออให้ักลาหันเอารอออกมาจากมือหือนมาถุงมือืนิาอยู่นะนีามแก้ดาห้ารอหรอตามะซ้อมกมัีน งาตัวพี่น้อยพอล่ำใส่กบใส่อ่อนบ่อยใส่แก่แล้วก็ใส่อ่อนบ่ยทีนี้อยากออกแนวแว่านนี้นี่น่อยชิหมด้บ่อยแบนึงชิวโอ้ชิอิ่มเลยตัวหลังมือแล้วหน่อยโอ้ยวอะไรอดีงาจพอแล้วพอแล้ว Burn Con bông này chào có mời thảo, mời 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 mực mời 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 Bây giờ mà cột mời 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 hùa sắm mời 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 ngay mời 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 คนหักแพงอย่านี้เดยจะขาจะกินอะไน้ันเงบราณเอญคนมากินเลยเบิดบ้านคน,นเอินจะเจ้าพวกมันยัหาอพีกินนะได้กว่ากันไปพวกมาควางแพร่มาเยียมยามกันตัเดียวขาหมูวกินสับ ปปเรากับวันเป็นธรรมดาสำเนียงกับวันมาหาขดอย่างมูลมาแต่ป่า <c oughs> ดิง้งซิฟซ่าพีจะกินบ้านได้หนึ่ง <c oughs> มันเละมันหยามทริงเนี่ยมันมันรถหยาบมันโยบายวันเห็นมั้ ในห้างเขาถามหาเจ้าอายู่เขาส่งข่าวหาใช่ไแถวขอบเขตนี่นี่แหละเขาถามหาเขากระม้ามาไหนมาลงหญาตังแก่มลกาลงใหญาบุคคลได้ลูกได้เมียน้ำเขาเนี่ยบ่เนี่ย าเรื later, h, ่อนเขาไม่เลยสัมผัสไก่เลยนะมันกายแย่เลยเนาะเพราะเขาสร้างได้กายแย่เมาเลยเพราะเขาสร้างได้เลยเนาะม่แต่ว่าให้ลูกให้ลานเขาหมดเนาะเบิ้ดลุ่นรู้มีแม่ห่างว่ามากเสียเอาสมมติว่าเอาก็เอาไปซื้อมันมันกับจึงตึกจะตักด้วต้นในตูดมันกับมี่วะ เราตามก็จริงตัว่าใจคมเไปน้ำเจ้าใจวเรือแม่กันมากระเรื่องรับวจักเพรว่าเคยเอาอเอาไรมันบอกทำงานแล้วเขาเบิมันเขาบม่ได้ใส่งานจัคเอ่อนอกของเขาบม่ได้พัดจักเกื่อมันเบิดเลยเขาเคอยู่น้ำไรเขาเคอยู่น้ำเขาบไรคือกันนละบ่าแต่เขาอยู่น้ำเขาไรเขาก็คยอยู่น้ำเขาบไรให้เขาอะไรแต่หากอยอยู่น้ำบไร น่ยๆเนาะมันหอนเนี่ยบวคืึสบวืลได้ข้าเป็นบ่าวเนาะแต่ข้าออยังดอยู่ก็ตุกตอมน้ย่อย้ำหมไลขะข่อยเอ็นี่นะมันกรเลองขับข่ายม่ใช่บำนอนมมตินอนไผนอนมักกับนี่ต่อยน้ำหมไลตอนแรกงานไปยงข่อยเด้อห็นบ่ตอนแรกไปข่อยเน่โอหไปขัา้ไปนั่งเลี้ขอยชื่อรมาขูมาห้จ้ะนี่บ่ เชื่โกมานางเหรียญเนี่ยกินหรอกะยูไม่สั่นเลยยูตามี่ตามเกิดวนันถ้ไหาูกไปอยู่แบบมั่นเนี่ยเสียอยู่แบบคนมันก็บ่ยู่ยู่แบบโก้กันนะลี่อยู่น้อนันไปหากัลี่ยูกไปบอกเขาจะสอนไปลินน้ำมันไรเหมือนยูกมกดนบอียตึค ไปหาแล้วพุมในยามันบมจืดกเจ้าหมนะนี่แหละหัวนี่แหละมันดีอ่ะเจ้าก็่อยเขาสิบอว่าไอ้กับหน่องไปไปน้ำกันมันจะหมดจืดกับเจ้าแลาวสิบอว่าเอาเป็นอ้หน่องกันบ่กันว่าข่อยไปกับเจ้าเนี่ยหัวกระซีเดียวกันข่อยไปกับเจ้าเนี่ยพมซีเดียวเขาสิบอว่าไอ้กับหน่อง เอาโมมีฮะเโมมีฮิติดต่อเขาอยู่มเขาะไรเป็นงังก็อยู่มเขามดแหลเขาเออะไรันเขาอ่ัมเไตัดตัดเน่ยังตัดพงมันเป็นจอย่านี้มันเป็นจมันบ่อยากได้บุรเคยมีวัตทิผ่านมาแสดงว่าลกเอาเมียป้าบอกบ่ขาวแล้วขนานียแม่นบอ

Ô <síne> xiên <síne> ตัวไอตัวเอาหายสัมผัสได้ไปจะได้เห็นหน้าแทรกปีนิเขาได้เรื่องอยู่ไปตะดิเกี่ยวอยู่บ่เนี่ยอะไรเป็นอะไรนะเขาหน้าแทรกปีนิไปตะดิเกี่ยวได้กินอยู่บ่ปีนี้๋อเบิ่งเอ้านี่แหละพอวายก้านเกษตรเขาพอเฮานี่กับปได้คงทีอยู่บ่นี้ตีมองหนึ่งนี่แหละปุ้ยมันอยากนักแน่จังหน่อยบ่บริตัวเมียที่ออกเพราะว่ามันยังอยู่โค้งทีนี่ว่าออกมาหน้าบริตัวเมียตีไม่แต่บอกได้เลยเลยหน้าจั่อยเมื่อเขาอะเคี่ยวพอแห้งแล้วนี่แต่แท้ว่ากินแต่เหลาเนาะ ว่าด้ตัวเมียออกไปอัดน้ำหน้าแม่นเบ้อได้เนาะแม่นเบ้อได้โอ้สังเกตจากขวดนั้นต่หลายหลายอ่าวกินซูมือได้นี่นะด้เราคนที่ได้ได้ดิ้นได้โดนแก้วกระหูและเออดงนาดเด้ด้งเงินผลิตหันสำนาแซ่บเนี่ที่สำนาแซ่พอได้แต่ตัวเมียว่ามาอัดน้ำหนอกน้ำหน้าเนาะแต่เท่มากยังพูดที่เรา